สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกเกี่ยวกับเนื้อสัตว์สังเคราะห์ องค์กรสหประชาชาติได้คาดการณ์ว่าในปี 2050 จำนวนประชากรมนุษย์จะเพิ่มมากขึ้นถึง 9.8 ล้านพันล้านคน แน่นอนว่าความต้องการด้านอาหารเองก็เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเช่นเดียวกัน ซึ่งเสี่ยงต่อวิกฤตการขาดแคลนอาหารโดยเฉพาะเนื้อสัตว์ ที่คาดการณ์ว่าต้องการมากขึ้นกว่าปัจจุบันถึง 70% เพื่อหลีกเลี่ยงวิกฤตการขาดแคลนอาหารเหล่านักวิทยาศาสตร์จึงให้ความสนใจกับการสร้างเนื้อสัตว์สังเคราะห์ขึ้นมาโดยสังเคราะห์ขึ้นมาจากสเต็มเซลล์ของสัตว์ต้นแบบมาเพาะเลี้ยงในถังปฏิชีวภาพ แล้วเติมสารอาหารที่จำเป็นเข้าไปเพื่อทำให้เนื้อเติบโต เนื้อสังเคราะห์ถูกเปิดเผยครั้งแรกในปี 2013 โดยทีมนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยมาสทริชต์ประเทศเนเธอร์แลนด์ ซึ่งขณะนั้นมีต้นทุนการผลิตเนื้อต่อ 1 กิโลอยู่ที่ 478,993 เหรียญสหรัฐ หรือ 15 ล้านบาท ขอบคุณครับ